โอเคครับผมกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวรักแฟนอุลตร้าแมนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวสินค้าอย่างหนึ่งนะครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวของครั้งแรกของทางช่องไลรี่เลยนะฮะซึ่งวันนี้พอดีเลยว่าผมได้ของใหม่พอดีเลยนะฮะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆในวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือ DX GUTS SPARKLENCE นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Ultraman Trigger นั่นเองนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่สดสวยงดงามเลยทีเดียวนะฮะสมกับราคาที่เสียกันไปเลยนะฮะสำหรับ Ultraman Trigger นะครับตอนนี้นะฮะก็มีฉายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับในรูปแบบเสียงภาษาไทยเลยนะฮะทุกคนสามารถรับชมได้ที่ทางช่อง7สี เวลาตอน 7:30 น.ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เลยนะครับแล้วก็สามารถรับชมได้ที่แอป Flixer นั่นเองนะฮะสามารถรับชมได้ในรูปแบบภาษาไทยฟรีเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยว เราจะมาดู detail กล่องกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งด้านหน้านะครับผมก็จะมีนี่เลยนี่ตัวเอกนะฮะเคนโกะของเรานั่นเองนะครับหรือก็คือพระเอกนั่นเองแล้วก็ ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดปืนได้ด้วยนะครับซึ่งไอ้นี่มันเป็นปืนในเรื่องมันเป็นปืนของเจ้าหน้าที่ กัสซิเล็กเขานะฮะแต่ของพระเอกนี่เขาพิเศษกว่าคือมันสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Hyper Key ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองนะครับคือจริงๆกล่องนี้ผมต้องขออธิบายก่อนว่ามันมีบางกล่องนะที่อธิบายตรงนี้ว่ามี key พิเศษอยู่นะครับซึ่ง นั้นผมไม่รู้ว่ามันจะได้มายังไงแต่นี่คือผมได้ในแบบปกติมาที่มี key เดียวนั่นคือของ Hyper Key ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์อย่างเดียวนะโอเคตัวนี้ก็จะมีรูปอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับอันนี้ก็จะมีชื่ออุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation Tiga นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันตรงนี้โอเคนี่ ข้างกล่องเห็นไหมครับเห็นไหมในกล้องอาจจะมืดหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น Hyper Key นะครับผมมันก็จะบอกว่าเราสามารถเอาไปเล่นในรูปแบบไหนได้บ้างนะฮะอันนี้เราสามารถเล่นในรูปแบบปืนก็ได้นะครับผมอันนี้เราเล่นในโหมดแปลงร่างนั่นเองนะครับอันนี้ก็เอาไปเล่นกับอาวุธนะฮะหรือDX Circle Arm นั่นเองโอเคเรามาดูหลังกล่องกัน หลังกล่องมันก็จะอธิบายบอกว่านี่อันนี้คือวิธีการแปลงร่างนะฮะกด Hyper Key เสียบเข้าดึงออกกดปุ้มแปลงร่างนะฮะอันนี้ก็คือแบบเสียบ Hyper Key ยิงเป็นปืนก็จะเป็นลำแสงสเปเรียมนะครับผมนะแล้วก็โหมดแปลงร่างนะครับ นี่ก็จะมีบอกว่าถ้าไม่ใส่ key ยิงก็จะเป็นปืนปกตินะ โอเค อันนี้ก็จะสามารถเล่นกับโหมดของ type ต่างๆได้นะครับ Power Type Sky Type นะฮะ แต่จะเล่น 2 โหมดนี้ได้คือเราต้องเปย์เพิ่มนะครับ เราต้องเสียตังค์เพิ่มนะ <laughs> โอเคครับผม อันนี้ข้างกล่องนี้ก็จะไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะซิบูริยานะครับ นี่ก็อ๋อ นี่จะเป็นภาพต่อกันข้างหน้านะ ก็จะเป็น Sparklence นะฮะ GUTS Sparklence กับ Hyper Key นะครับ โอเค อันนี้ข้างบนกล่องก็จะมีรูปของพระเอกนะฮะ ปืน โอเค ก็ detail กล่องก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ของข้างในกันเลยดีกว่า โอเค นี่อันนี้คือ Hyper Key ของ Ultraman Trigger นะครับผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจอคอมผมดับนะ ผมปล่อยให้มันดับไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนรีวิวของเนี่ย เดี๋ยวมันไปโฟกัสที่ตัวจอนะ เดี๋ยวมันจะไม่โฟกัสของเอาโอเค นี่นะ ก็จะเป็น Hyper Key ของ Ultraman Trigger นะ ก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาสวยมากเลยนะครับ ผมชอบตรงเนี้ย ไอ้ตรงสติกเกอร์มันเนี่ย มันดูสวยอะ่ะ มันดูสวยเดี๋ยวดูวิ่งวับวิ่งวับเลยเห็นไหม ดูดิ ดูวิ่งวับเลยอะดู แล้วตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่าGUTS Select นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นU01 นะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันคงบอกเป็น serial number แหละ อะไรทำนองเนี้ย ไอ้ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นไอ้นี่เลย เหมือนกับเป็นตัวบล็อกล็อกเอาไว้ให้มันอ่านเนาะไว้ให้มันอ่าน ก็จะทำนองเหมือนกับพวกเข็มขัดมาไรเดอร์เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดกัน โอเค มา โอ้ย Ultraman Trigger Multi Type นะฮะ เป็นคีย์ร่าง Multi Type นะครับผม มา เดี๋ยวลองกดอีกรอบนึงนะ โอเค ไอเจ้า Hyper Key นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ มันก็คือแค่ต้องกดค้างอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นโหมด Sound Mode นะครับ นี่ เดี๋ยวผมกดค้างให้ดู Sound Mode นี้เรามาลองเล่น Sound Mode กัน มันดูเหมือนจะมีแค่นี้นะ ก็จะมีเสียงแปลงร่าง แล้วก็ เสียงเรียก Circle Arm แล้วก็เสียง ใช้ลำแสง Specium นั่นเองนะครับผมก็จะมีเท่านี้เนาะแล้วถ้าเกิดกดค้างก็จะกลับเป็น Hyper Key Mode นะก็จะกลับเป็น Hyper Key Mode นี่ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกับพระเอกกันเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือ GUTS SPARKLENCE นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นในรูปแบบของปืนนะก็ ค่อนข้างที่จะทำออกมาสวยน่าดูเลยนะครับขนาดก็พอดีมือนะ พอดีมือเลยแหละผมว่ามันพอดีมือเลยแหละดูสิเนี่ย น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวนี้ผมมีความรู้สึกว่าบันไดเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ ทำของเล่นออกมาเนี่ยให้มันพอดีมือของผู้ใหญ่เนาะก็เดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่าพัฒนาขึ้นนะผมมีความรู้สึกว่าดูโอเคอะคือลงสีอะไรดีมันก็สวยดีนะผมว่าไม่งองแงงดีด้วย นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดสวิตช์กันนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือที่ใส่ลังถ่านนะครับก็เอาปากกาหรือเอาแหลมๆจิ้มเอาใส่ลังถ่านใส่ถ่าน2ก้อนนะฮะ นี่ก็จะเป็นที่ใส่คีย์นี่ที่ใส่คีย์นะครับนี่ที่เป็นที่ใส่คีย์ เนาะ detail ข้างหน้าสวยดี ข้างหลังก็น็อตตามระเบียบนะ <laughs> น็อตตามระเบียบโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันเนี่ยสวิตช์อยู่นี่ค่อนข้างเนียนอยู่ เดี๋ยวลองเปิดกันเลย มีเสียงตอนเปิดด้วยเดี๋ยวลองเปิดอีกรอบ โอเค เนี่ยผมว่ามันสวยนะเพราะว่า มันจับอยู่มือดีอะแล้วก็น้ำหนักพอดีพอดีเลยนะผมว่ามันเหมาะมือดีอะเหมาะมือแบบพัวพัว <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่เอาไปฟาดคนอื่นนะครับมันก็ค่อนข้างสวยอะอย่าเอาไปฟาดคนอื่นนะเดี๋ยวของมันเสีย <laughs> ไม่ได้ห่วงคนเลย <laughs> โอเคนะฮะอันนี้ก็คือแบบพอไม่ใส่คีย์นะก็ ยิงปกตินะเนี่ย ก็จะเป็นปืนเลเซอร์ยิงปกตินะครับ นี่เดี๋ยวลองดูหน้ากล้อง โอ้ดูมุมนี้ก็สวยดีนะสีเขียวผมมีความรู้สึกว่าผมชอบตรงเนี้ยมันดูสวยดีปกติ ของเล่นอุลตร้าแมนเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ ผมจะไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ผมจะไปเก็บพวกมาไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแบบซีรีส์เนี้ย ผมมีความรู้สึกว่า มันออกแบบมาสวยสวยมากผมถูกใจนะ นี่ก็จะเป็นปืนปกตินะครับ โอเคนี่เดี๋ยว เรามาลองเล่นกับ Hyper Key กันนะก็คือเป็น Hyper Key มาเราจะมาลองเล่นกัน นี่เสียบเข้าไปตรงนี้ อ๋อ Boost Up Superium นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราใส่คีย์ไปแล้วเนี่ย เรายังไม่กาง เรากดยิงไปเลยนะ ก็จะเป็นการยิงลำแสง Sperium นะครับ นี่ โอ้โห แสงมันค่อนข้างสวยนะผมว่า นี่ค่อนข้างสวยเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามา เจอกับโหมดแปลงร่างกันเลยดีกว่า โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ Hyper Key ลงไปเหมือนเดิมที่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาดึงตรงนี้กัน นี่เรามาดึง โอ้โห นี่คือเสียง standby ก่อนแปลงร่างนะฮะ โอ้ยผมว่าตรงเนี้ยสวย ผมชอบตรงเนี้ย สวยดี โอเค กดแปลงร่างตรงนี้นะครับ เนี่ย กด trigger ตรงนี้ เพื่อแปลงร่าง มา เรามาแปลงร่างกัน trigger ว้าว สวยนะ ผมว่ามันสวยเลยแหละ อันนี้เสียงอะไรเนาะ โอ้อันนี้เสียงเรียก Circle Arm นะครับ โอ้อันนี้คือลำแสง Spacium นะฮะ แล้วถ้าเกิดกดต่อไปอ่ะ โอ้ก็จะวนกลับมาที่เดิมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกรอบดีกว่า โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX GUTS SPARKLENCE นั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะชอบกันไหมนะครับถ้าเกิดใครชอบนะฮะก็สามารถบอกคอมเมนต์กันได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วนะฮะสำหรับDX ชิ้นนี้นะฮะผมค่อนข้างที่จะชอบมันเลยแหละชอบมากเลยแหละเพราะว่ารูปร่างดีไซน์ของมันนะก็คือแบบถูกใจผมมากคือผมชอบตรงปีกเนี้ยปีกเหลืองๆเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย มันสวยดีแล้วไฟลำโพงค่อนข้างที่จะชัดเจนสว่างจ้าแสบตากันเลยทีเดียวนะแล้วคือตอนมันเปลี่ยนเป็นโหมดปืนเนี่ยคือแบบอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับก็คือแบบมันจับถนัดมือแล้วก็รูปทรงพอดีนะผมคิดว่าน่าจะทำมาขนาดเท่าในหนังเลย1:1นะฮะ ไม่หนักด้วยเบามากโอเคก็ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับถ้าเกิดใครนะฮะที่สนใจนะครับอยากจะได้เจ้า DX ตัวนี้นะฮะก็จะมีช่องทางการสั่งซื้อนะครับหลายหลายช่องทางเลยทีเดียวนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับผมได้มาจากShopee นะผมสั่งมาจาก Shopee นะส่วนใครที่อยากจะได้เจ้า DX ตัวนี้นะครับมันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายหลายรูปแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างก็คือจะเป็นแบบที่ว่าจะใส่มาแค่ Sparklence อย่างเดียวกับHyper Key อันเดียวนะครับก็จะมีแบบกล่องใหญ่เลยกล่องใหญ่ที่ข้างในนั้นจะมีแถมมา2 key แล้วก็ GUTS SPARKLENCE 1อันแล้วก็ที่ใส่ GUTS SPARKLENCE นะครับกับที่ใส่ Hyper Key ด้วยอันนั้นน่ะก็จะเป็นกล่องใหญ่เลยแต่ก็เราก็ต้องไปซื้อไอ้ร่าง Sky Type เพิ่มอีกทีหนึ่งนะฮะแต่นี่คือผมแบบว่าอย่างคือแต่จริงไอ้จริงๆเนี่ยสินค้าตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้นะค่อนข้างหายากมากคุณผู้ชม มัน ค่อนข้างขายดี <laughs> คือแบบมันเป็นซีรีส์ใหม่อะเนาะแล้วคือแบบซีรีส์นี้ทำออกมาสำหรับตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมันดีมากมันจ้าบมันเท่มันหลุดความเป็นอุลตร้าแมนไปเลยนะ มันเป็นการ New Generation ที่ผมคิดว่ามันโคตรดีมากเลยนะสำหรับอุลตร้าแมนซีรีส์นี้เลยนะ ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะได้ DX ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะฮะหลายช่องทางเลยตั้งแต่ Facebook Line Lazada Shopee นะฮะในราคาที่ย่อมเยาเอื้อมมือหยิบได้กันเลยทีเดียวนะครับด้วยความต้องการเลยนะผมว่า คนที่เป็นสาวกอุลตร้าแมนนะผมว่าไม่พลาดแน่นอนนะตัวผมเองก็ยังไม่พลาดเลยนะฮะ แบบ ค่อนข้างถูกใจอย่างบอกมันถูกใจรูปทรงมันมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ รับชมอุลตร้าแมนนะก็อย่างที่บอกไปนะครับ สามารถรับชมได้ที่ทางช่อง 7 ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ 7:30 น.นะครับกับทางแอป Flixer นั่นเองนะฮะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับสามารถเข้าได้ <laughs> หาลูกค้าแล้วเว้ย โอเคครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแรกนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ทุกการคอมเมนต์นะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อไปนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ พร้อมกับ DX อันสวยงามของผมเลยนะฮะ ก็คลิปนี้อย่างที่บอกคลิปแรกผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน See you next EP เจอกัน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย